ครับผมอ่าวันนี้มากล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ พอดีผมได้แบ่งปันพระชุดนี้มานะ สององค์นี้นะสามองค์นี้นะครับจากกลุ่มของครูเต้ยนะครับกลุ่มพระหลังเล่นนะครับใน Facebook นะครับเอ่อพอดีพี่เขาหามาแล้วก็มาแบ่งให้เพื่อนๆในกลุ่มแต่ไม่มีคนเอา นะครับผมก็เลยว่าของั้นขอแบ่งมาหมดเลย นะครับคือพระชุดนี้ดูง่ายอันนี้พิมพ์เรื่องพิมพ์เนี่ยผมในพระชุดนี้นะผมไม่มั่นใจว่าเรียกพิมพ์อะไรนะครับ เพราะว่าผมเล่นเนี่ยคือบางทีพระท่านหลวงปู่เนี่ยท่าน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 มีอยู่เยอะนะครับ นะแต่อย่างที่ผมบอกอะพระโลหะส่วนใหญ่ผมไม่เชื่อว่าหลวงปู่สร้างเองนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะใครจะฟังผมใครจะเชื่อผมก็สุดแล้วแต่ วันนี้ผมก่อนที่ก่อนที่ผมจะมาเข้าเรื่องพระนะผมจะพูดเรื่องเรื่องหนึ่งวันนี้ผมเห็นนะในกลุ่มของเอ่อ Facebook ของกัปตันแจ็ค โดนพระของกรุงเทพนะตีตีพระเกนะครับว่าเรื่องกะลาแล้วก็อะไรนะปิดตาวัดห้วยอันนั้นแท้เลยนะแท้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมพอถ้าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยไม่มีความรู้ในการดูพระเนี่ยไปยึดถือสมาคมอ่ะพอ มันมีเรื่องผลประโยชน์อ่ะพี่ๆเพื่อนๆนึกออกไหมครับ ส่วนหนึ่งนะเรื่องผลประโยชน์ก็คือหนึ่ง พอพอเราเล่นหน้าพระหน้าหนึ่งเนี่ยทางนู้นเขาไม่มีในกรุงเทพเขาไม่มีแล้วเขาเล่นพระหน้าแพงถ้าเรามีพระหน้าถูกเป็นของหลวงพ่อน้อยเหมือนกันปุ๊บเนี่ยพระหน้าแพงมันก็ออกไม่ได้นึกออกไหมครับนั่นก็ส่วนหนึ่งเรื่องผลประโยชน์ สองเรื่องคนดูพระคนดูพระมันไม่ใช่เขาจะดูเป็นหมดนะพี่ พี่ๆเพื่อนๆลองนึกดูนะพอเขาดูพระไม่เป็นอ่ะพอมันออกพอมันออกมาว่าเป็นพระนครปฐมอันนี้เก๊อ่ะมันสะเทือนนะพี่ นึกออกไหมครับผมเลยบางทีผมก็ต้องออกมา save นะจริงๆอย่างที่ฟังกัปตันแจ็คอยู่นะผมก็ต้อง save พระนครปฐมนะว่ามันมันแท้ นะครับคราวนี้อีกเรื่องนึงก็คืออย่างสมมติเอ่อมีพี่เพื่อนๆหลายท่านนะครับเห็นลงถามในกลุ่มนะในกลุ่มของของครูเต้ยนะผมก็บางทีเข้าไปตามๆดูอยู่นะ ทำไมพระเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนี่ยทำไมของกัปตันแจ็คเขาถึงขายได้สี่ล้านกว่า ทำไมทำไมของกรุงเทพขายได้แค่ล้านล้านกลางๆคนซื้อเขาไม่ได้โง่ครับอย่าบอกว่าองค์ดาราแล้วขายได้สี่ล้านกว่าไม่จริงอะพระผิวจริงๆของเจ้าสัวเป็นแบบนั้นนะพระผิวจริงๆก็เป็นแบบนั้นแต่ที่ขายกันอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ นะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะเก๊นะแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ยุคของหลวงปู่จริงๆที่ที่ว่าอยู่ในการสร้างในยุคอยู่ในยุคนั้นแต่ครั้นี้พระหลวงปู่เขามีหลากหลายหน้าหลากหลายพิมพ์ แต่อย่างที่ผมบอกครับถ้าไม่มีโลหะที่เป็นเนื้อทองคำผสมอะมันไม่ใช่ นะครับมันไม่ใช่ อ่ายกเว้นเนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดงก็จะมีอีกวันนั้นหนึ่งแต่ก็จะมีลักษณะของ ความเป็นพระแท้แต่ถ้าเกิดจะบอกสำนีเก้านาฬิกานั่นมันก็ สิบนาฬิกาผมก็ก็แล้วแต่ก็สุดแล้วแต่แล้วกันผมไม่อยากพูดถึงตรงนั้นผมพูดไปเยอะละ นะครับ อ่ะผมจะมาบอกวิธีการดูพระนะเดี๋ยวผมหาไม้แป๊บนึงนะครับขอขอเวลาสักครู่ อ่ะครับเรามาต่อกัน ผมจะพูดถึงนี่นะก้านช่อนะผมเห็นเนี่ยพี่มีพี่หลายท่านมาถามผมนะครับ ในใน ในหลายๆช่องทางนะ แล้วก็ ในกลุ่มของครูเต้ยอ่ะบางทีกลุ่มหลังเลนใน Facebook อ่ะเรียกนี้ดีกว่า คือคือตอนนี้มันมีพระที่เป็นพระชัยวัฒน์นะแล้วก็เป็นพระอีกหลายๆแบบนะครับที่เป็นพระหล่อโบราณของเก๊ การดูพระหล่อโบราณเนี่ยคือมันดูไม่ยากมันดูไม่ยากดูง่าย เอ่อถ้าเกิดคุณคุณไม่รู้จักเชิงช่างใช่ไหมครับ พระเนี่ยนะพี่เพื่อนลองนึกนะเวลาถ้าเกิดว่าเป็นพระแท้เนี่ยลักษณะของพื้นเนี่ยเดี๋ยวนะ มันมันแล้วมันแล้วแต่พิมพ์นะเราเราต้องเราต้องเข้าใจขนาดก่อน เห็นไหมครับ เห็นไหม ปึ๊บเนี่ยเราต้องเข้าใจขนาดของพระนะครับจะตื้นได้หนาได้บางได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของปลอมเนี่ยเวลาตัวประกบเนี่ยเขาเวลาเขาประกบกันปุ๊บเนี่ย มันจะประกบกันไม่เสมอถูกไหมครับถ้าเกิดเป็นของของปลอมเนี่ยเวลาเขาทำหน้ากดหนึ่งหลังกดอันหนึ่งแล้วพอเวลาเขามารีดข้างปุ๊บเนี่ย รอยประกบมันจะมันจะทิ้งแนวตรงมาเลยตรงมาตลอดแต่มันจะไม่ใช่แนวแบบเนี้ยคือความเก่ามันจะไม่ได้กันนะครับพี่ๆเพื่อนนึกออกไหม แล้วก็อีกอย่างนะครับพระหล่อโบราณนะเวลาดูก้านช่อนะผมจะซูมให้ดู พี่ๆเพื่อนเห็นไหม เวลาเขาจะมีการตัดช่อเห็นไหมครับด้านในช่อเนี่ย มันจะไม่เป็นแอ่งหลุมไปเลยนะ เห็นไหมมันมันจะมีทิ้งร่องรอยของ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 การของการเลื่อยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีร่องรอยอยู่ผมจะลงกล้องให้ดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะมีร่องรอยของการตัดนะครับ การตัดการบีบเห็นไหม เนี่ยพี่เพื่อนเห็นไหมมันจะมีสเต็ปของการตัดอยู่เห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมเห็นไหมเขาจะเลื่อยไปก่อนนะ เนี่ย แล้วมันจะไม่บุ๋มลงไปเลยเห็นไหมครับ เขาจะมีลักษณะของการตัดเห็นไหมการตัดการบีบของโลหะเห็นไหมของการใช้เครื่องมือในการตัด เนี่ยองค์เนี้ยเห็นไหม ถูกนะไม่แพงนะผมแบ่งมาเนี่ยองค์เนี้ยเก่าเห็นไหม สองพันสี่ร้อย กลางๆอ่ะประมาณประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้มั้งองค์นี้ ถ้าผมจำปีการปีการปีปีปีที่เขาลงมันบันทึกไม่ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยแต่หลังไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ผมชอบในความเก่า ผมก็เลยซื้อมาเก็บไว้ เนี่ยถ้าไปขายนะถ้าหน้าสวยกว่านี้นะต้องมีหลายพันอยู่อะ หลายพันอยู่อะเนี่ยแต่ผมชอบอะผมก็ซื้อเก็บ เห็นไหมครับผมก็เก็บไว้เงี้ยผ้าขอให้แท้พี่เพื่อนๆนึกออกไหมถ้าเราดูเป็นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อแพงเนี่ยได้มาองค์ละพันห้า ถูกจะตาย ซื้อเก็บ ไม่มีใครซื้อผมก็ซื้อ สบาย อ่ะองค์เมื่อกี้ผมเรียกว่าผมผมขอเรียกว่าเป็นนี่นะครับกีบบัวนะกีบบัวเล็กนะครับ องค์นี้ผมขอเรียกว่าเป็นหยดน้ำแล้วกัน องค์นี้ผ่านการล้างมานะครับนะครับล้างเพื่อเปิดสนิมออกเดี๋ยวอันนี้อยู่กับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะล้างอีกรอบนึงเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหม เห็นรอยเครื่องมือตรงนี้ไหมครับเนี่ย เห็นปะเขามีการฉลับของเครื่องมือเห็นปะแล้วพอเวลาเขาตัดปุ๊บเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่เป็นแอ่งหลุมไปเลยนะมันจะมีรอยเครื่องมือตัดแล้วพอรอยเครื่องมือตัดเนี่ยถ้าเป็นตัดใหม่กับตัดเก่าเนี่ยคือพระเนี่ยถ้าไม่ได้มาเป็นช่อเนี่ย ถูกไหมครับเขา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 ก็จะมีการตัดเก่าเพราะตัดเก่าเนี่ยผิวพรรณวรรณะเนี่ยถูกไหมเขาเขาเวลาหล่อพระมาพระก็จะใหม่แล้วเวลาตัดเนี่ยผิวพรรณวรรณะของพระเนี่ยกับรอยตัดช่อมันจะไม่เขาจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน เรามาลองชมนะครับ รอยตัดช่อเห็นไหม เห็นรอยตัดไหม เห็นไหมครับ เก่าไหมเนี่ย เนี่ยมองของเก่าคราวนี้นะผมจะบอกว่าพระหลวงปู่บุญเนี่ยบางทีไปซ้ำกันหลายที่นะ คือพระเนี่ยผมจะบอกว่าพระหลวงปู่บุญท่านไม่ได้สร้างเองการที่พระเนี่ยหน้าตาพระไปซ้ำกับเนี่ยพระองค์นี้นะผมพูดเลยนะพระองค์เนี้ย เนี่ยองค์นี้หรือองค์เมื่อกี้ไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับผมก็ search ในเน็ตดูนะมีการไปซ้ำหน้าตาของวัดแถวราชบุรีนะ ก็คือโรงหล่อเนี่ยมันมีเยอะนึกออกไหมครับเขาก็ไปทำโรงหล่อ นึกไหมฮะทำโรงหล่อแล้วก็มาให้หลวงให้หลวงปู่ปลุกเสกเพราะหลวงปู่เป็นท่านท่านหลวงปู่ท่านเป็นปลุกเสกเดี่ยว เราไม่เคยเห็นหรอกว่าหลวงปู่เนี่ย ถ้ามีการลงบันทึกเอาไว้ที่แบบเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนนะเพราะท่านสร้างเองปีไหนหล่อยังไงอะไรไม่มี พระเขาถึงมีหน้าตาที่ซ้ำกันเพราะพระเนี่ยผ่านจากโรงหล่อมานะครับโรงหล่อพระสมัยก่อนนึกออกไหมครับเป็นการจ้างหล่อไม่ได้ทำเองที่วัด พระถึงจะมีหน้าตาและละไม้คล้ายกันอีกหลายๆวัดนึกออกไหมฮะ โอเคนะเข้าใจนะแต่คราวนี้วัดตั้งต้นของของพิมพ์บางพิมพ์เนี่ยบางทีก็อาจจะมีการหล่อที่วัดนึกไหมฮะแต่คราวนี้พอการหล่อที่วัดเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะซ้ำกันเนี่ยก็คือการเอาแม่พิมพ์ออกมาเนี่ยมันขนาดมันจะเปลี่ยนไปเพราะมีมีใครเขาไปกดแม่พิมพ์เดิมออกมาหรอกมีแต่เขาเอาพระนั้นออกมาแล้วมาทำพิมพ์ใหม่ เข้าใจเข้าใจตรงนี้นะฮะโอเคไม่งงโอเคเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ เห็นไหมความเก่าเนี่ยเป็นเนื้อทองนะ ล้างมาแล้วเห็นไหมถามว่าทำไมถึงเป็นเนื้อทองเพราะสนิมไงครับ เนี่ยพี่เพื่อนๆเห็นไหมทางฝั่งซ้ายฝั่งบัวเห็นไหมจะมีสนิมแดงๆขึ้นมาจะเป็นเนื้อทองแดง เห็นไหมครับเขาเป็นโลหะหลายชนิดนะหลอมรวมกันเห็นไหมฮะ เห็นไหมสวยไหมสนิมเขียวขึ้นเก่าไหมเนี่ยนี่ขนาดล้างน้ำพี่เขาล้างน้ำสบู่มานะ เห็นไหม เห็นความพูนของผิวหลังไหมเนี่ย รอยโบราณ เห็นไหมครับ รอยประกบข้างเห็นไหม เห็นไหมเขาจะทิ้งเขาจะทิ้งสากปิ้นเอาไว้นะเห็นไหมรอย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 ประกบ เห็นไหมเขาประกบเหลื่อมกันนะเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมเขาประกบเหลื่อมนะหน้าหลังไม่เท่ากันเห็นไหมประกบเหลื่อมเห็นไหมครับรอยแบบ อืมเนี่ยไหมมันมันคลาสสิกอะเหรียญหล่อโบราณผมชอบนะผมชอบพระโลหะอยู่แล้ว มาผมไปชมอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้นะเป็นหน้าชะลูดผมเคยทำในคลิปก่อนหน้านั้นให้ดูแล้วนะครับพอดีเขาฝากมาอันนี้พอ ไปไปมาผมเช่าวัดชุดนั้นมาสี่ห้าองค์ผมก็เลยขอแบ่งองค์นี้มาด้วย นะครับเนี่ยเรามาลองชมนะ การตัดช่อ เห็นไหมฮะเห็นรอยเครื่องมือไหมมีการฉลับเห็นไหม เห็นไหมการเลื่อนตะไบไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รอยสาบเห็นไหมรอยเนื้อเกิน เห็นไหมครับรอยเนื้อปิ้นเห็นไหมการหล่อโบราณเนี่ยอุ้ยหุ้ยเกือบหล่นขออภัยการหล่อโบราณเห็นไหมครับพอต่อช่อชนวนปุ๊บเนี่ยพอเวลาโลหะเขาดันเข้าไปสุดเนี่ยเขาจะต้องเนี่ยโลหะเขาจะปิ้นออกมาเห็นไหมครับเห็นก้อนนี้ไหมเนี่ยก้อนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูอีกทีเดี๋ยวผมลง รายละเอียดให้ดูอีกทีเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อน ชัดไหมเอ่ย ขออภัย ชัดไหม เนี่ยเห็นไหม พี่เพื่อนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยตรงนี้เขาเป็นรอยปิ้นเห็นไหมครับเป็นโลหะอีกอันหนึ่งที่ปิ้นออกมา ถามว่าไม่มีก็ได้นะเรียบเสมอไปก็ได้แต่น้อย ส่วนใหญ่โลหะเนี่ยเราคุมเขาไม่ได้ครับเพราะเวลาเขาเต็มแบบปุ๊บเนี่ยเขาจะปิ้นออกมา ปิ้นออกมาตามรอยช่อชนวนเห็นไหมครับ เห็นไหม องค์เนี้ยพี่เขาบอกว่าเจ้าของเดิมเขาลงน้ำมันมะพร้าวไว้นะเขาก็เลยมาล้างใหม่อีกรอบหนึ่ง ครับล้างล้างล้างน้ำอุ่นแล้วก็ล้างด้วยน้ำยาล้างล้างพระนิดนึงเพื่อเปิดผิวพระเอาน้ำมันเก่าออกนะครับเนี่ยผมก็มาเก็บไว้ นะครับเนี่ยคลาสสิกเดียวสวยเดียวเนี่ยถ้าล้างจริงๆนะทำทำความสะอาดดีๆเนี่ยเปิดผิวพระดีๆพระนี่สวยมากเลยองค์เนี้ย เสียดายมากเลยฟอร์มสวยเนี่ยพิมพ์ชลูด เห็นไหมครับวัดกลางบางแก้ว ถ้าคุณเชื่อว่าพิมพ์ชลูดสร้างสองสี่สี่สามเนี่ย แต่ผมบอกว่าองค์เนี้ยผมมองนะสองเริ่มผมมองนะไม่ไม่เกินสองสี่เจ็ดศูนย์บวกเอ้ยลบลบไปประมาณสองสี่หกห้าได้แค่นั้น เพราะว่าบางทีศิลปะเนี่ยในการทำพิมพ์แบบประเภทนี้นะครับเขาจะมาเริ่มช่วงนั้นนะสองสี่หกห้าจนถึงสองสี่เก้ากว่า นะครับเนี่ย แล้วก็เราเนี่ยพิมพ์หล่อโบราณแบบนี้นะความเก่าแบบนี้นะถามว่าทำไมผมมั่นใจเพราะว่าผมลงพันเอกแล้วเขาได้อยู่ในยุคนั้น ถ้าใครจะตีเก่ากว่านั้นผมก็ผมก็ไม่ซีเรียสนะแต่ผมมองว่าอยู่ในช่วงนี้ส่วนตัวผมเองนะเห็นไหมความเรียบตึงของของโลหะความหนาแน่นของโลหะ เห็นปะ ผมมองได้แค่ช่วงยุคนั้นนะแล้วคุณแต่ที่ผมจุดประเด็นตรงนี้คือที่ผมอยากให้ดูองค์นี้นะ เนี่ยถ้าคุณคิดว่าถ้าเดี๋ยวขอขยายออกก่อนซูมออกก่อนถ้าคุณคิดว่าเนี่ย พิมพ์พิมพ์ชลูดเนี่ยสร้างสองสี่สี่สามแล้วองค์เนี้ยผมบอกสร้างสองสี่หกห้าถึงสองสี่หก สองสี่หกห้าลงมาเนี่ยจนถึงสองพันห้าร้อยเนี่ย แต่ผมว่าองค์เนี้ยเก่าเก่ากว่าสองพันห้าร้อยนะหมายถึงว่าแต่ไม่เกินสองสี่หกห้าแล้วคุณคิดว่าชลูดนั่นน่ะ ก็สร้างปีไหน การสร้างพระเนี่ยนะครับแม่พิมพ์เนี่ยเขาเป็นแม่พิมพ์ที่มันไม่ได้คงทนถาวรการที่จะอยู่ข้ามกาลเวลามายี่สิบปีสามสิบปีมันมีการเสื่อมสภาพฉะนั้นเขาจะต้องทำแม่พิมพ์ใหม่แต่เนี่ยได้แม่พิมพ์ของลักษณะแม่พิมพ์เดิม เห็นไหมครับลักษณะของลักษณะของแม่พิมพ์เดิม เห็นไหมสวยไหมเนี่ย ใครจะเชื่อก็เชื่อนะใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อผมก็ไม่ได้ว่าแต่องค์เนี้ยเขาก็ขายกันอยู่ในในเว็บนะ มีปิดประมูลกันไปคนไม่เข้าใจก็ไม่ประมูลคนที่เข้าใจเขาชอบเขาก็ประมูลกันไป ถ้าเราไม่ได้ยึดติดกับมูลค่าในในตลาดที่เขาเขาเขามาพูดกันว่าพระต้องแพงต้องเท่านั้นเท่านี้เนี่ยเราจะได้พระดีที่ราคาไม่แพงเราสะสม พอถึงผ่านกาลเวลาไปอีกยิ่งนานไปนานไปพระเนี่ยพอคนเริ่มใช้เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มศรัทธาราคาเขาเขาจะมาเองอ่ะผมอยากให้พี่เพื่อนๆเนี่ยมองข้ามราคากันไปก่อนนะ เอาศรัทธาของตัวเราเป็นที่ตั้งก่อนแล้วเราดูพระกันให้เป็นก่อน อย่าไปยืมจมูกสมาคมอย่าไปยืมจมูกเซียนมันมันใช้เลยมันไม่ได้หรอก คุณไปยืมจมูกคนพวกนี้มาหายใจนะคุณจะโดนค่าพระบวกไปแล้วห้าร้อยพันหนึ่งขั้นต่ำนะ อันนี้คือเซียนแบบขายไม่ได้ไม่ได้นะเขาก็ต้องบวกคุณห้าร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเพราะเขาไม่รู้ว่าพระองค์หนึ่งจะขายได้วันไหน ถ้าคุณหาซื้อเองได้เนี่ยคุณเจอนะพระในราคาเนี้ยพันกว่าบาทมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายอ่ะซื้อได้ก็ซื้อถูกไหมครับถ้ามันเกินเกินกำลังเราก็ไม่ต้องซื้อก็แค่นั้นเองก็จบ นะครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ให้ดูแค่นี้นะว่าตอนนี้พระที่มันระบาดนะย้ำอีกทีนะครับพระที่มันระบาดเนี่ยก็คือเนี่ยรอยเนี่ยรอยตัดช่อ ให้ดูอีกทีเห็นไหม เนี่ยรอยตัดช่อเห็นไหมครับเราต้องพิจารณาให้ดีรอยตัดช่อนะ เนี่ยแต่องค์นี้พิจารณาง่ายเห็นไหมมีเม็ดกงเม็ดเกินเนี่ยมีมีเนื้อเนี่ยดินไทย เห็นไหมครับคาบเบ้าเรียกอย่างนี้ดีกว่าคาบเบ้าเห็นไหม เนี่ยดูง่ายพิจารณาง่ายมากเลยสวยเนี่ยแล้วองค์นี้ก็ขึ้นไข่แล้ว เนี่ยวะ เห็นไหมองค์นี้ขึ้นไข่แล้วเห็นไหมพิจารณาง่าย ดูง่ายมากไม่ต้องดูอะไรกันเยอะ ผมถึงบอกว่าเนี่ยเสียดายนะพอพอพี่เขาไปตั้งกลุ่มให้ผมเนี่ย แล้วเราพวกคุณไม่ไม่เข้าใจพระกันอ่ะ คุณผมจริงๆผมก็เสียดายนะจริงๆพวกคุณน่าจะซื้อเอาไว้ศึกษากันนะ อืมผมเสียดายนะผมก็ไม่เป็นไรพวกคุณไม่เอาผมก็เอา นะครับผมก็ขอซื้อเข้ามาต่อโอเคไม่มีปัญหา อืมเห็นเขาว่ายังมีอีกเยอะเดี๋ยวผมอาจจะไปบุกมาให้หมดเลยก็ได้เนี่ย นะครับโอเค ก็ใครไม่เข้าใจก็พยายามศึกษานะครับหมั่นเรียนรู้นะ อืมแล้วก็ดูพระกันให้เป็นเล่นพระมันจะได้สนุกคุณการซื้อพระเนี่ยการดูพระเองเป็นเนี่ยมันสนุก โดนบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันมันมันเขาเรียกมันเป็นเสน่ห์ของพระนะครับโอเคครับฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ